ง สารอะไรเล่า
ตรงเจ้าไหนบอกสิ
เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ดีใจไหมเนี่ยทำไมไม่ทำหน้าดีใจเลยเล่า
ก็ดีใจแต่ว่าอยากจะรู้ว่าเมืองไหนไงถ้าเกิดเป็นเมืองอื่นเนี่ย ก็อาจจะดีใจแต่เป็นเมืองนี้อาจดีใจมากกว่าไง
บอกชื่อเลยละกัน
บอกมาสิ
เขาน่ะมีชื่อว่าธิดารัตน์จ้ะ
มีพี่ไหมล่ะ
มีสิรู้ได้ไงอ่ะ
ธิดารัตน์คงจะมีพี่ชายสักคนหนึ่งใช่ไหม
มี ให้นามว่าเสด็จพี่สิทธิชัยจ้ะ
สิทธิชัยโท
ใช่เลย
เลยแล้ว
เลย
นี่
ให้ตายสิ
เสียงดังตกใจหมดเลยโอ้โหลูกดิ้นเลยเนี่ย
นี่เราจะได้เป็นพี่เขยเจ้ากันนั้นหรือ
ใช่จ้ะ
<laughs>
ท้องเมื่อไหร่อ่ะเราเข้าไปในเมืองด้วยกันนะแต่ที่สำคัญต้องอุ้มลูกไปด้วย
ตายตาย โอ้กูตายแน่เลย
เดี๋ยวลูกก็คลอดแล้ว
ตัวเอง
จ๋า
เขาไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่หรอกที่พี่ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
ทำไมล่ะ
เพราะเขาเนี่ยเป็นเศรษฐีที่อยู่ที่แอฟริกา
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้านเขาเนี่ยมีรถเครนขุดน้ำมันขายเลยนะ
มีรถเคนขุดน้ำมันขาย
ถูกต้อง
ชื่ออะไร
อยู่ที่ดูไบจ้ะ
อยู่ที่ดูไบ
ใช่อันนี้อยู่อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยคนจะไม่ค่อยเรียกชื่อเขาแต่อยู่ที่ดูไบคนจะเรียกชื่อเขา
ชื่ออะไรอ่ะจ๊ะ
โอ้ฟวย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 เอาฟวยฟวยฟวยก็เปลือกละกละก็จะปั๊บฟ้า ชื่อเขาจ้ะ
ชื่อประหลาดมากเลยตัวเอง
อันนี้เป็นชื่อที่เรียกที่ดูไบจ้ะ
ชื่ออะไรนะ
โอ้ฟวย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 โอ้ฟวยฟวยฟวยปุ๊บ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 ฟ้า
มันไม่ค่อยเหมือนเมื่อกี้สักเท่าไหร่นะ
อันนี้ชื่อมันเป็นทับศัพท์จ้ะ
อ๋อ
มันมีบิดไปได้
เหรอจ๊ะ
ตัวเอง
เขาง่วงแล้วนอนเถอะ
เดี๋ยวจะร้องเพลงกล่อมให้ฟังนะ
ร้องกล่อมเลยจ้ะ
หลับ
เสียงเพราะๆอย่างตัวเองเขาอยากฟัง
จริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ
โอ้ขอให้บ้านมึงไฟไหม้นะ
เฮ้ย พูดอะไรแบบนี้
ขอโทษ
รู้ได้ว่านี่คือ
อย่าไปไหนนะ
ภัยกำลังมาถึงตัวครับจะหาวิธีอย่างไร
คิดถึงพี่หน่อยนะก้อยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้โอ้ บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ เมื่อตัวห่างไกล หัวใจชิดกัน คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้ เมื่อเขาหลับไหลลูกจ๋า พ่อต้องลาก่อน แม่เจ้าเป็นน้องสาวเจ้า แต่พ่อ
ไปไหนนะ
คืนนั้น
พอกัน
ไอ้ชิบหาย
พอกันทั้งลิเกทั้งปี่พาทย์ เข้าขากันดีเหลือเกิน
น้องกูหาแฟนไม่ได้แต่บางกูเล่น
เออขายไม่ออกแล้วน่ะ
คืนในข้างแล พระเทรา นอน
ไปนะครับไม่อยู่แล้ว
ว่าแล้วเชียวมันต้องหนีกูกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่รู้แล้วอยู่กับผัวหนีตามมาครับอุ้มท้องตามผัวอีกเจ้าแล้ว
บอกให้กลับมา ไม่รับผิดชอบเหรอ
เอาเรามาดูคู่ต่อไป
เออชีวิตอยู่ๆก็มีเมีย แม่ คนเราไม่แน่ไม่นอนนะแม่นะ นะ อยู่ๆแล้วก็ได้เมีย นี่เมียท้องแล้วสบาย กะจะมีลูกตอนอายุประมาณสี่สิบห้าไม่ทันซะแล้วนี่สามสี่สามห้าเอาสักหน่อยแล้ว เอาสักคนละนะ ขึ้นมาที่เธอขึ้นมา อ้อนโอ้ยอ้อนเก่งเดินไปไหนก็โอยเดินไปนี่ก็โอยเดินไปเด็กเมียขี้ขี้แบบอ้อนเด็กเขาอ้อนอ่ะนะชอบอ้อนชอบอะไรขึ้นมาลูกค่อยๆขึ้นมาเธอ เธอจ๋าโอ้อึบอึบอย่างเงี้ย เธอต้องอึบสิต้องฮึบเออแบบหายใจฮึบทีนึงเงี้ยนะเอามานะหนึ่งสองสามฮึบอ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 ืมไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะอีกทีนะหนึ่งสองอึบโอ้ยเหี้ย ขึ้นเอง เรื่องมาก อ้าวเล่นกายกรรมมากูซะแล้ว มึงท้องยังไงไปโผล่ข้างหลังวะน่ะ ที่ผายลิสีดวงวะน่ะสูงขนาดนั้น
พูดว่าอะไรนะ
มึงท้องอะไรไปอยู่ข้างหลัง
แล้วมึงเอากูตรงไหน ฮะ
พี่ก็เอาใจเธอตลอดไง
มึงเอากูข้างหลังอะ แล้วมึงให้กูท้องไง
มึงไม่ได้ขี้ปะน่ะ อีเวน
กูคิดว่ากูเล่นเรื่องไอ้คอม
ขึ้นมาก่อนเธอจ๋า ตั้งแต่เธอท้องมาเนี่ย <coughs> พี่ มึงก็นั่งดีๆสิ ลุกมานั่งดีๆเออ